ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่ grow a garden นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเปิดไข่อีเวนต์ของ Event Fairy นะครับ จนกว่าจะได้ Cockatrice มาดูกันว่าผมจะใช้เวลาทั้งหมดกี่วันและกี่ฟอง จนกว่าจะได้ Cockatrice ผมไม่มีตัวลดเวลาฟักไข่นะ ดังนั้นเราต้องมาอัดแบบนี้ ซึ่งตัวช่วยในการเปิดวันนี้ผมได้ทำ ID ลองนะครับไปหา ID ลองมาช่วยฟักเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีตัวรี cooldown ของการฟักไข่เหมือนเดิมนะครับ โอเค ผมได้เซตไว้แล้วนะ สัตว์เลี้ยงนะครับ โดยผมจะใช้นกกระจอกเทศทั้งหมด 7 ตัว เลเวลตามนี้เลยนะครับ 25 นะ 24 มีวิว4ด้วยนะครับ ก็ส่วนมากก็ได้ 1-6 นะ ก็เฉลี่ยไปนะ โอเค มาเริ่มที่ฟองแรกกันนะครับ เปิดเลย โอ้ ได้ imp นะ เลเวล 24 นะครับ ตัวที่ 2 ได้เป็นอะไรอะ Ladybug ตัวที่ 3 ได้เป็น Pixie เลเวล 13 นะครับ ไม่มีตัวหนักๆเลย มีแต่ตัวธรรมดาธรรมดา เอาเปิดรัวๆเลยแล้วกัน เราได้ตัว อ้าว ได้ 2 ตัวนะ Glimmering นะ เราได้ตัว Glimmering มา 2 ตัวนะ
มีเลเวล 10 นะครับ หนัก 3 กิโลตัวนี้นะครับ กับ โอ้โห เลเวล 41 แต่หนักแค่ 4 กิโล ไหวไหมเนี่ย ขอติ๊กไว้ก่อนแล้วกันนะ เอาไว้ที่เหลือนะครับ เลเวลน้อยนะ 24 34 34 อาจจะได้ใช้อยู่นะครับ เอาไปเปิดช่อง 31 นะครับ อ่ะ ที่เหลือขายเลย ที่เหลือขายทิ้ง ที่เหลือขายทิ้ง โอ้ 2 ล้าน ไปเลย แล้วหวังว่าตัวในนี้จะไม่มีตัวไหนหายนะ
โอเค เดี๋ยวผมขอโอนย้ายนกกระจอกเทศให้กับรหัสรองก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในรหัสรองแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนสัตว์เลี้ยง สล็อตนี้เอาไว้ใช้อยู่นะ เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะครับ pick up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  นะ โอ้ เพิ่งเปิดสวนหลักมาแสดงความโง่แล้วครับ <laughs> หลงขายนกกระจอกเทศทิ้งตัวหนึ่ง โอ้ my god หลงขายนกกระจอกเทศทิ้ง ทำ โอ้ ไม่ใช่ 1 2 3 4 5 6 นะ เหลือ 6 ตัว ใครจะโง่ขนาดนี้ ไม่เข้าใจ อุ้ย ทำไมเวลามันไม่ลด อันนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าเราวางนานแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 ก็ ปล่อยอยู่สวนนี้ไป นะจู หมด ไปต่อวันที่2จ้า
โอเคครับ กลับมาในวันที่2กับการ สูญเสียตัวละครสำคัญไปนะครับ เมื่อคืนผมก็ยัง ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมไข่ตรงนี้ที่ผมวางไว้มัน ไม่ลดคูลดาวน์นะครับ คือวางไว้พร้อมกันกับอีกตัวละครหลักนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเปิดต่อกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้เรายังมี นกกระจอกเทศนะ 6 ตัวนะครับ 6 ตัว เลเวลเพิ่มมานิดหน่อย มาดูกันเลย ไปกันแบบไวๆเลยนะครับ โอเค มีเวล36 33 15 นะครับ 7 21มีตัวใหม่อยู่ ก็ เปลี่ยนไปเป็นรหัสหลัก เป็น ID แล้วก็ย้ายสัตว์มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ยังอยู่ครบ 6 ตัวเหมือนเดิมนะ <laughs> ตอนนี้กลายเป็นระแวงแล้ว โอเค มาเปิดกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอ อันนี้ก่อน เก็บเข้าไปก่อน ฟองที่1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะ ถ้าจะได้ใช้น่าจะเป็นตัวเวล 45 ขึ้นนะครับ ไปเปิดช่อง แต่เหมือนจะไม่มีได้ Ladybug นะครับ เลเวล 3 เอง Imp 36 นะ Pixie 15 Imp 5 Imp 13 แล้วก็ Ladybug 30 นะครับ ก็ไม่ใช้เลยนะ โอเค แล้วก็จะขอคั่น การเปิดไข่อีเวนต์ไว้ก่อนนะ เพราะผมจะ หา นกกระจอกเทศ โดยการเปิดไข่นะครับ ผมมีเก็บไว้อยู่ นี่ มีอยู่ 5 ฟองนะ น่าจะฟองนี้แหละที่ได้นกกระจอกเทศนะครับ ก็ 5 ฟองสุดท้าย หวังว่าจะได้มาสัก 2 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 แล้วก็ วางอันที่ไม่เกี่ยวอีกสักฟองละกัน โอเค บักเอกนะครับ บักเอกฟองหนึ่ง ชึบ ก็ 8 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง ก็เจอกันเมื่อ ถึงรอบถัดไปนะครับ บ๊ายบาย ซูม
โอเค กลับมากับวันที่ 2 รอบที่ 2 นะครับ รอบนี้ก็จะเปิดไข่ฟองอื่นก่อน นั่นก็คือ เราจะมาเปิด Paradise Egg ก่อนนะครับ เพื่อหา นกกระจอกเทศที่หายไป นะครับ ก็ หวังว่าจะได้สัก 2 ตัวไปเลย ก็จะครบ 8 พอดี นะครับ โอเค มาเริ่มที่ฟองแรกครับ นกกระจอกเทศนะครับ ไป อุ้ยลืมเอาของออก สักครู่โอ้ยมาแล้วครับ 1 ตัว มาแล้วครับ มาแล้วครับ 1 ตัว ได้มาแล้ว โอ้ ได้มาใน 4 โลนะครับ เลเวล 37 ฟองที่ 2 ไป ได้คาปิบาร่ามานะครับ 1 โล 1.9 นะครับ กับอายุ 1 นะ ตัวถือว่า เล็กนะ น้ำหนักน้อยนะครับ ไปฟองที่ 3 ครับ ไป ได้เป็นตัว นกยูง ได้นกยูงมานะครับ เลเวล 38 หนัก 8.66 ก็ตัวเล็กนะครับ ฟองที่ 4 ไป ได้นกกระจอกเทศนะ เลเวล 34 นะครับ โอ้ตัวเล็กจังเลยอ่ะ หนัก 4 โลจุด76 นะ โห 2 ตัวตัวเล็กทั้งคู่เลย ลืมเอาลงเลย อุ้ย ลืมได้ไงเนี่ย ครับ เดี๋ยวขอ pick up ขึ้นมาก่อน ปึ๊บ แล้วก็กดหัวใจนะครับ เก็บไว้ทุกตัว โอเค ตอนนี้เราลงเป็นนกกระจอกเทศทั้ง 8 ตัวแล้วนะครับ ก็ได้ครบแล้ว ในไข่นี้ผมก็อยากได้คาปิบาร่าเพิ่มอยู่นะครับ เพิ่งมีตัวแรกนี่แหละคาปิบาร่า ก็ได้คาปิบาร่าเพิ่มก็ดีนะครับ แต่ขอตัวใหญ่ๆ ไปกันเลย ได้อะไร เอาได้อย่างที่ขอครับ โอ้โห ขนาดตัว คาบิบาร่า 5 โลนะครับ 5 โลอายุ 39 เทียบกับตัวแรกนะ โอ้โห โอ้โห 1.97 นี่ถือว่าตัวใหญ่กว่าเยอะนะ ตัวแรก นะครับ โอเค มาที่ฟองสุดท้ายของ ID หลักนะครับ ก็จะเป็นบักเอก ตัวที่อยากได้ก็จะเป็น แมงปอทองนะครับ ไปกันเลย ได้ตัวอะไร โอ้ 52ฉันจะเก็บเกไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค เปิดหมดแล้วนะครับ ก็ เราก็จะย้ายไปยัง รหัสรองกันเลย และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะ time-lapse กันยาวๆเลย อ๋อสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่วันที่ 6 ของการเปิดไข่ Event Fairy นะครับ ก็ มาเริ่มกันเลย แบบไวๆ แล้วก็ ID รองอยู่กับ ID รองนะครับ ตอนนี้เรามีนกกระจอกเทศทั้งหมด สามารถใส่ได้ทั้งหมด 8 ตัว แล้วนะครับผม โอเคมาเปิดกันแบบไวๆเลยนะครับ วันที่อัดคลิปนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ หลังจากอัปเดต Fairy Part 2 นะ ยังไม่ได้เล่นเลยนะ ไม่มีเวลาเลย โอ้มาแล้ว ไม่ไหวแล้ว ได้แล้วครับ ตัวที่1มาดูกันก่อนครับ ตัวแรกได้ Imp 3อายุ21นะ แล้วก็ Ladybug อายุ47 Pixie 18แล้วก็โอ้ แล้วก็ Glimmering นะครับ Glimmering 47แล้วก็ ตัวที่1ของเราครับ Cockatrice อายุ31นะครับ หนัก7โล ถือว่าตัวใหญ่ไหมอันนี้ไม่รู้นะครับแล้วก็ Imp 41นะครับแล้วก็ Ladybug 53ก็ได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราได้ Cockatrice มาแล้วนะครับใช้เวลาถึง6วัน <laughs> ก็เปิดเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบร้อนอะไรวันละ10ฟอง ก็ได้มาแล้วครับ1ตัว ใช้2 ID นะพร้อมกับนกกระจอกเทศนะก็ได้ มาเป็นเลเวล31เลยนะครับ7โล ไม่รู้เหมือนกันว่าใหญ่ไหมนะส่วนความสามารถนะ Cockatrice นะครับจะส่งเสียงร้องนะครับในระยะ 21.80 สตั๊ดนะครับมีโอกาส 20% ที่จะเปลี่ยนผลไม้นั้น ที่อยู่ในเขตนั้นนะครับให้เป็นเงินนะครับเป็น silver นะแล้วก็มีโอกาสอีก 1% นะครับที่จะเปลี่ยนให้ผลไม้นั้นติดโกนะครับ แล้วก็ความสามารถลองนะครับเป็นทุก9นาที59วินะครับหรือ10นาทีนั่นแหละนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะน่าจะตุ้ยน้ำลายนะครับ Cockatrice นะครับจะตุ้ยน้ำลายนะ ใส่ได้ทั้งผลไม้นะครับไข่แล้วก็สัตว์นะครับโดยจะให้ผล buff ที่แตกต่างกันไปนะครับโดยถ้าเป็นผลไม้นะครับจะมอบสถานะพิษให้นะครับหรือ toxic นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าไปโดนที่ไข่ก็จะลด cooldown นะครับ 83.60 วินาทีแล้วก็ถ้ามาโดนที่สัตว์นะครับก็จะให้ EXP ทั้งหมด 817.98 นะครับ EXP เลยทีเดียว และนี่ก็คือ Cockatrice ที่ได้ในคลิปนี้ครับ เพื่อนๆเปิดกี่ฟองได้ Cockatrice กันก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเพราะใช้เวลาอัดหลายวันมากเลย ก็ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายจูบ มั่วมั่ว โอ้ย ชอบเข้าข้างหลังจังเลยนะครับเนี่ยบาย ไม่หยุดแล้วก็ตัดได้เลย